สวัสดีครับ บ้านสวยขอนแก่นวันนี้เราอยู่กันที่โครงการ Lavilla เราก็จะพามาดูบ้านสวยๆที่มีบ้านเป็นขนาด 2 ชั้นนะครับ ขนาด 50 ตารางวาครับ แล้วก็ฟังก์ชันบ้านขนาด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำแล้วก็มี 1 ห้องครัว 1 ห้องรับแขกครับ แล้วก็มีโรงจอดรถกว้างๆ สามารถจอดรถภายในบ้านได้ถึง 2 คันเลยทีเดียว และนี่ก็เป็นห้อง living room ของเรานะครับ จะเห็นได้ว่ากว้างขวางเลยทีเดียวเชียวครับ ตกแต่งแค่นิดหน่อยครับ วางโซฟา วางชั้นวางทีวีเข้าไปแค่เล็กๆน้อยๆครับ ปูพรมอีกสักหน่อยก็สวยงามแล้ว แล้วก็ยังมีผ้าม่านที่จะติดตั้งให้กับลูกค้าที่เข้ามาจองบ้านนะครับ ฟรีทั้งหลังเลยครับ สามารถเลือกสีเลือกลายเองได้เลยด้วยนะครับ แล้วก็รางน้ำฝนอย่างสวนสวยๆหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จัดให้ท่านด้วยนะครับ และนี่ก็เป็นห้อง master room ของเรานะครับ จะเห็นได้ว่ากว้างขวางเลยทีเดียวเชียว วางเตียง 6 ฟุตนี่สบายๆ ยังมีพื้นที่เหลือเฟือให้ท่านใช้ได้อีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ ห้องนอนทุกห้องเราติดแอร์ให้ท่านทุกห้องนอนเลยครับ ก็คือมี 3 ห้องนอนก็ให้ไปเลย 3 ตัว รวมไปถึงห้องโถงด้วยอีก 1 ตัวนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีเครื่องทำน้ำอุ่นที่อยู่ในห้องน้ำที่ติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วทั้ง 3 ห้องนะครับ จะเห็นได้ว่าไม่ต้องแย่งห้องน้ำกันเลย และนี่ก็เป็นลานซักล้างของเรานะครับ จะเห็นได้ว่ามีแท้งน้ำของดอสนะครับ ปั๊มน้ำติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้เราก็แถมมาให้ด้วยเลยนะครับ แล้วก็มาถึงห้องครัวนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ากว้างขวางพอสมควรเลยครับ แล้วก็ลูกค้าสามารถตกแต่งได้ตามใจของลูกค้าเลยนะครับ ว่าอยากจะจัดอะไรยังไงไว้ตรงไหนนี่คือมีพื้นที่ให้ท่านตกแต่งได้อย่างมากมายเลยทีเดียว จุดเด่นของโครงการแล้วนะครับน่าจะเป็นถนนที่กว้างแล้วก็บรรยากาศร่มรื่นแบบนี้เลยครับ แล้วก็สามารถเข้าออกได้ถึง 2 ทางทั้งจากทางเลี่ยงเมือง แล้วก็ทางถนนมะลิวัลย์นะครับ ใกล้ๆกับโครงการของเรานะครับ ก็มีทั้งร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่อยู่มากมายเลยครับ อย่างเช่นร้านแจ่มร้านบ้านทะเล แล้วก็มีตลาดนัดด้วยนะครับ ชื่อตลาดนัดกระสือ แล้วก็หน้าปากซอยทางถนนมะลิวัลย์ก็จะมี7-Eleven อยู่ครับ location ของเรานะครับตั้งอยู่ห่างจากสนามบินนานาชาติขอนแก่นเพียงแค่ 10 นาที แล้วก็หอกาญจนามข.เพียงแค่ 10 กว่านาทีแค่นั้นเองครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ จุดนี้นะครับน้ำไม่ท่วมอย่างแน่นอนสำหรับท่านที่เข้ามาแวะชมโครงการของเรานะครับ แล้วก็สามารถตัดสินใจได้ก่อนที่โครงการเราจะสร้างเสร็จ 13 หลังนี้นะครับ เรามีส่วนลดมอบให้ท่านถึง 500,000 บาทนะครับ แล้วก็มีจักรยานไฟฟ้ามอบให้อีกหลังละ 1 คันเลยทีเดียวครับ แล้วก็ยังมีของแถมอีกเยอะแยะมากมายเลยครับ ตามนี้ สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทรที่ผมลงไว้ให้ท้ายคลิปเลยนะครับ หรือว่าถ้าอยากจะนัดเข้ามาชมโครงการก็สามารถโทรเข้ามานัดกันก่อนได้ เรามีทีมงานที่คอยรับสายของท่าน แล้วก็พาท่านเข้ามาชมโครงการของเราอยู่ อย่าลืมลองแวะเข้ามาชมกันเยอะๆนะครับ